โอ้โหมาถึงเจสสิก้าคาร์บอยฮะ มายากลจะออกโอ้โหคาร์บอย2จระเข้มันออกง่ายนะเขาปรับ rate หรือเปล่าเนี่ย คาร์บอย3โอ้โห แชมเปี้ยน โอ้ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับมารุช็อปนะครับใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆสามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับอย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับเขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ ขอเวลาทุกคนอีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจหา ID พร้อมเล่นนะครับป้ายเหลืองหรือว่า ID ตัวสวยๆนะครับขอแนะนำร้านนะครับ Sato Shop เลยนะครับจะมีทั้งด้าน ID ไก่ป้ายเหลืองนะครับ ID ป้ายเหลืองสวยๆก็คือจะมีตัวเทพๆด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น ID ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับวิธีการใช้บริการนะครับให้ทุกคนนะครับสมัคร password อีเมลก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีส่วนใครที่มีก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับวิธีการสมัครง่ายมากเลยนะครับเป็น part บนนะครับแล้วก็อันนี้เป็น part ล่างอันนี้ก็คือยืนยัน part ล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น PIN 6 ตัวนะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบไปได้เลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกนะครับหา ID สวยๆได้เลยนะครับอย่างอันนี้นะครับ ID ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับก็นี่เลยนี่นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับว่าจะมีจำนวนกี่ชิ้นกี่ชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับเลือกอะไรเสร็จสิ้นแล้วนะครับถ้าต้องการสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับก็ให้เติมเงินนะครับเข้าเว็บไปนะครับวิธีการเติมนะครับก็เติมได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นอั่งเปานะครับหรือว่าจะโอนผ่านสลิปก็ทำได้นะครับรายละเอียดก็ตามขั้นตอนที่เขาได้สอนไว้เลยนะครับใครนะครับที่สนใจนะครับร้าน Sato Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดนะครับกาชานะฮะ10 ปีนี่ครับตามล่าตัวละคร Brown มายากลกันนะฮะ เกมนะครับได้ทำการแจกนะครับตั๋วกาชาเพิ่มมาอีก30 ใบนะครับในเกมนี่ฮะ เราสามารถ login รับได้เลยนะครับวันนี้นะฮะรีบเข้ามารับกันนะฮะซึ่งผมเนี่ยยังค่อนข้างงงอยู่นะครับว่าเอ้ยเกณฑ์การแจกตั๋วกาชาของเขาเนี่ยแจกแบบไหนนะครับซึ่งรอบแรกแจกมาละ30นะครับรอบนี้แจกมาอีก30กาชานะฮะก็คืออาจจะมาทีละ30ไหม30ไหมแต่เรื่องวันเนี่ยผมไม่มั่นใจนะฮะก็ให้รู้ไว้เลยนะครับว่าตั๋ว10 ปีเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีแจกอีกนะเพราะว่าน่าจะอยู่ทั้งเดือนน่ะน่าจะมีกิจกรรมมาให้เล่นอีกแล้วก็แจกตั๋วกาชา10 ปีอีกเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ตั๋วกาชา10 ปีไม่พอไปเปิดตู้แสงมืด50 ใบ ก็ไม่ต้องเครียดไปนะครับเดี๋ยวเกมคิดว่าน่าจะทยอยแจกมาเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะวันนี้ก็แจกมาอีก30 ใบตรงนี้ครับนี่ฮะ รับไปเลยนะครับ ตั๋วกาชา 10 ปี 30 ใบก็เดี๋ยวผมนะฮะจะเอามาเปิดนะครับ ตู้ ไอ้นี่กันนะฮะจะเอามาเปิดตู้มายากลนะครับเห็นหลายคนเนี่ยคอมเมนต์ว่าแบบเฮ้ยเปิดได้ Brown มายากลกันง่ายเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวผมจะมาลองเปิดมั่งว่าเฮ้ย Brown มายากลมันจะออกง่ายไหมนะฮะอันนี้นะครับเป็น ID แรกนะครับที่เป็น ID ป้ายเหลือง ID ผักบุ้งนะที่ปั้นมาเล่นแบบเดือนปกตินะฮะก็ต้องการตัวละครที่จะมาปั้นอยู่เหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวเรามาเปิดหากันนะครับผมมีตัวอยู่47 ใบก็เปิดไปสัก30นะฮะอันนี้ก็จะมีไว้ชูชินะฮะส่วนว่องไวไม่มีนี่ฮะ Brown มายากลนะครับรุยกันนะฮะสำหรับ 30 ใบ ได้หรือไม่ได้นะครับอยากรู้เหมือนกันมา6+1นะฮะการเปิด30 ใบนี่ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเราจะได้กาชาแถมมา1ตัวนะครับเพราะว่า1รอบเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น5ใบแล้วนะครับ6ตัวคือ30เนาะจริงๆต้องได้6ตัวแต่นี่เขาแถมมาให้เรา1ตัวนั่นเองนะแคสเปียมูนโอ้โหตัวเก่ามาก โอ้โหบราวเตี่ยวหุ้ยนะครับ นักป้นมูลฮะ อมยิ้มหมาป่าโอ้โหตัวคุณหน้าคุณตาทั้งนั้นเลย เกมจระเข้งับนิ้วนี่พอเล่นได้นะครับ140โอ้โห ก็ไม่มานะครับสำหรับ Brown มายากล ID แรกนะครับเดี๋ยวเราไป ID ต่อไปกันเลยนะครับผมนะอันนี้นะครับจะเป็น ID เพื่อนฝากเล่นนะครับเป็นผมไปแย่งเพื่อนเล่นแหละจริงๆผมมี ID ที่ผม เพื่อนให้มาเล่นเนี่ย2 ID นะครับอันนี้เป็น ID ที่2นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยจะได้อะไรนะครับกดรับมานะครับได้อีก30ใบผมถือว่าเกมนี้ก็แจกแบบ <laughs> ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าสุ่ม6+1เนี่ยใช้30ใบก็แจกมา30ใบเลยนะครับเปิดไปเลยรอบหนึ่งนะฮะอ่ะขออนุญาตรับมาเลยนะครับอันนี้ ID เพื่อนนะก็ตัวละครน้อยเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า มายากลจะออกสัก ID ไหมนะครับคลิปนี้ผมจะมาเปิดด้วยกันทั้งหมด8 ID นะเดี๋ยวมาดูดิว่ามายากลเนี่ยจะออกบ้างหรือเปล่านะครับผมเห็นเขาเปิดกันได้แบบบึ๊บบับเลยนะฮะอ่ะไปครับลุย30ใบ6+1นะครับเป็น7ตัวครับผมมา ถือว่าดีนะเพราะว่ารอบ 9.5 เนี่ยใช้เปิดทีละ1ตัว1ตัว1ตัวแล้วคนได้กัน100ใบ200ใบก็เปิดกันมึงอีกนะฮะ เฮ้ยเกมจระเข้บอสงับนิ้วมันออกง่ายเหรอวะเนี่ยมาบ่อยมากครับโอ้ได้ปลามากุโร่ด้วยนะครับผมนะอันนี้ตรงตู้เลยนะฮะนี่ฮะปลามากุโร่นะอันนี้ดีนะครับตรงตู้เลยใช้งานได้ มูนอันนี้ก็เล่นได้นะ140นะครับเป็น buff อมตะ buff วิ่ง โอเคนะครับปราวมายากลไม่ออกนะฮะแต่เปิดผมว่าได้ตัวดีนะแล้วเขาแบ่งเป็นพลังว่องไวไหวพริบและตู้ปรับใหม่นะครับก็ใครต้องการดาวินชีนะครับให้เปิดตู้ไหวพริบนะ ใครต้องการดาวินชีเปิดตู้ไหวพริบนะครับส่วนใครต้องการมายากลก็ตู้นี้แหละผมถือว่าน่าแปลกใจที่เขาเอามายากลมาตู้นี้นะอ่ะเดี๋ยวไปเปิดกันอีก ID หนึ่งเลยนะครับผมนะไปเลยมาต่อกันใน ID ที่3นะฮะอันนี้เป็น ID น่าจะเป็น ID สายฟรีจริงจังไหมID สายฟรีจริงจังนะฮะอันนี้ เป็น ID ที่3นะครับก็เดี๋ยวรับตั๋วมาก่อนนะครับเราจะไปกันอย่างว่องไวกันนิดนึงนะฮะเดี๋ยวขอเปิดตรงนี้ก่อนสักครู่หนึ่งมา โอ้ได้กบนะฮะเอามาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ID สายฟรีจริงจังจะได้ Brown มายากลกับเขาหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เปิดมา2 ID นะครับยังไม่มีกลิ่นมายากลออกมาเลย <laughs> รอบที่3ครับไปฮะถือว่าได้มายากลมาก็ดีนะครับเพราะว่า ถ้าใครมีแล้วก็จะเก็บไว้ก็ได้หรือบางคนอาจจะเอากบม่วงยัดเพื่อทำเป็น P100 ก็ได้เหมือนกันนะฮะจะทำแบบเป็นตัวแทนกบ9ดาวก็ได้นะฮะปั้น Hyper Max แล้วก็ขึ้น9ดาว มาเป็นกบ9ดาวนั่นเองนะฮะ Brown ชุดดำตัวนี้ค่อนข้างเก่าละนะครับก็ไม่ได้เก่งละนะฮะโคนี่ปฐมนี่ก็ไม่ได้เก่งแล้วแต่เล่นได้นะครับผม กระบองเพชรแคตตัด ไม่เล่นดีกว่านะครับเพราะตำนานเห็นเอาไปเล่นขำๆกันอยู่แต่อย่าเล่นเลยนะครับของเราอ่ะมูลดุริยาง โอเคครับผมมูลดุริยางมูลบัญชาการอ่ะเกลือนะครับ ID ที่3นะครับเดี๋ยวไป ID ต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น ID 1นะฮะโอ้โห3 ID เปิดไปไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดู ID ที่4กันนะฮะ ID 1ก็จะเล่นควบคู่กับID ผักบุ้งนะครับแต่ ID 1เนี่ยจะปั้นก่อนผักบุ้งนั่นเองนะครับก็เล่นมาถือว่าเริ่มต้นเนี่ยพร้อมกับผักบุ้งเลยนะครับก็ปั้นบราวยมทูต9ดาวแม็กแล้วเปิดได้บราวตัวใหม่มานะครับเป็นบราวไอดอล น่าสนใจนะครับตัวละครนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับค่อนข้างผมว่ามันเล่นได้อะนะครับผมลองเอาไปใช้งานแล้วก็ถือว่าเฮ้ยตัวนี้เล่นดีครับใช้งานได้นะอ่ะ ลุยกันนะครับดูซิว่าบราวมายากลจะออกมาอีกไหมเพราะว่าตัวเนี้ยจะเด่นมาค่อนข้างแทงได้ตัวแทงค่อนข้างเยอะนะครับจะมีแต่ตัวแทงทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมาดูผมมาเปิดตู้แทงนะตู้พลังจะได้ตัวมายากลหรือเปล่า โอ้โหมาถึงเจสสิก้าคาร์บอยฮะ มายากลจะออกโอ้โหคาร์บอย2จระเข้มันออกง่ายนะเขาปรับ rate หรือเปล่าเนี่ย คาร์บอย3โอ้โห แชมเปี้ยน โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมายากลออกได้ไงวะเฮ้ย ปิดท้ายปะเนี่ยมายากลอ่ะโอ้โหทุกคนผมได้มายากลปิดท้ายว่ะ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำครับว่าหนักแท้งหนักไอ้คาวบอยเจสสิก้าด้วยฮะมา3ตัว มายากลออกโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ คือมันตัวแท้งจริงๆนะฮะไอดีนี้นะมีแต่ตัวแท้งทั้งนั้นเลยนะฮะโอ้โห มายากลออกครับแล้วเกียร์แท้งผมไม่พอด้วยครับตอนนี้ นี่ฮะมายากล <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่ออีก ID หนึ่งนะครับผมนะมาต่อกันนะครับอันนี้จะเป็น ID ที่5นะครับผมนะโอ้โหใช่ไหม ID ที่5เนาะเปิดไปนะครับ ID เมื่อกี้นะครับ ID 1 พูดไปทันขาดคำนะว่าตัวแท้งจริงๆนะ ID นั้นก็มาจริงๆนะครับ Brown มายากลนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน ID เพื่อนฝากเล่นนะอันนี้นะครับเป็น ID ที่5จะได้ตัวอะไรนะฮะเดี๋ยวมาดูกันโอ้โห สุดยอดฮะออกจริงๆครับมายากลผมนึกว่ามีไว้แค่ล่อตู้วะเนี่ยไม่ใช่นะฮะ มีจริงๆนะครับตัวละครมายากลนะฮะ สุดยอดครับผมนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะครับอันนี้เป็น ID ที่5นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า Brown มายากลจะออกมาอีกหรือเปล่านะครับผมมา6+1เมื่อกี้ลางดีคือคาวบอยต้องมาเยอะนะ คาวบอยมาเยอะนะครับลางดีเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะออกอีกไหม โอ้โหหนังอินดี้เอ็ดเวิร์ดนะฮะ แมวโชคลาภ แชมเปี้ยนบ๊อบครับ นักตำโมจิ ควีนหมักลุก นักตำโมจิ ซ้ำแบบนี้โอกาสออกมายากลใช่ไหมถึงจะไม่ใช่คาวบอยแต่เป็นตัวซ้ำไง โอ้โหจระเข้นับนิ้ว ออกอีกแล้ว โอ้โหไม่มานะครับผมนะสำหรับ Brown มายากลนะฮะใน ID ที่5นะครับ ID เพื่อนฝากเล่นนะฮะเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อเลยนะครับเรามาต่อกันใน ID ที่6นะครับนะ ID นี้นะ ได้อีก30ใบนะครับมายากลออกมา1 ID แล้วนะครับ ID นี้เป็น ID คาราเมลคาราเมลเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าคาราเมลจะได้มายากลหรือเปล่านะฮะเพราะมายากลออกไปแล้วนะครับ ID ที่5ใช่ไหม ID ที่4 ID ที่4นะ5ไม่ได้นะครับ6คือ ID นี้นะครับ โอ้โห ตึงเปี้ยนะครับ ขนนกมาอ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราลุยกันแบบรวดเร็วนะครับเพื่อไม่ให้ยืดเยื้อไปเลยครับ มายากลมาครับมายากล ขอมายากลครับผมนะ มายากลมามายากลมา ถือว่าได้นะผมเดี๋ยวก็แบบมีไว้ล่อตู้เฉยๆนะออกเหมือนกันนะครับ โอ้โหไม้ฮะ รถขนแตงโมฮะ ไดโนเสาร์ เชคสเปียร์ มูนริยาง นักบินโทที่โอ้โหตัวแค่ตัดอีกแล้วนะฮะอันนี้ค่อนข้างเกลือนะครับผมนะแต่ก็มีตัวละครที่ใช้ได้นะอย่างมูนดุริยางจระเข้นับนิ้วนะฮะเดี๋ยวไปต่อกัน ID ที่7นะครับผมนะอันนี้นะครับจะเป็น ID ที่7นะครับผมID ที่7ว่าเราจะได้อะไรกันนะฮะอันนี้เป็น ID อะไรวะ ID สปอนเซอร์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะฮะอันนี้เป็น ID สปอนเซอร์ที่ปั้นตัวมิกุไฮเปอร์แม็กมาเพื่อจะไปทำคลิปรีวิวนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าสปอนเซอร์จะได้มายากลมาอีกไหมนะครับเพราะว่า ID เนี่ย เคยเปิดได้มายากลแล้วนะครับแล้วปั้นเป็น Hyper Max แล้วถ้าเปิดได้ซ้ำปั้น Max อีก1ตัวเอามายัดเป็นกบ9ดาวนะครับแทนอีก1ตัวนั่นเองนะ มาครับ มายากลจะออกอีกไหมมีแล้วแต่อยากมีอีกนี่ครับเดี๋ยวไปเปิดหากัน ไปครับ30ใบลุย มา บอกได้เลยนะครับว่าออกมา ID เดียว <laughs> แต่ออกก็ยังดีนะดีกว่าไม่ได้เห็นเลยนะครับยังเห็นยังเห็นว่ามีในตู้นะฮะ เอ้ยจระเข้งับนิ้วนี่ออกดีจริงๆนะ โคนี่บิดลูกโป่งครับนักผจญภัยไม้ทหารยานนักผจญภัย โอ้โหมูลดุริยาง นักปล้น เรียบร้อยเกลือ <laughs> เดี๋ยวไปต่อกันอีก ID หนึ่งนะครับโอ้โห ID นี้เกลือนะ ID ที่7นะฮะ โอ้ยตัวกระชาก4ใบดีไปดีต่อไปเลยครับก็ ID สุดท้ายนะครับเป็น ID หลักของผมนั่นเองนะฮะไม่ใช่ ID ไหนหรอกนะครับเป็น ID หลักขอเอา ID หลักทิ้งท้ายเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ID ที่ผมเล่นลองๆเนี่ยเปิดไปหมดแล้วนะครับมายากลออกมา ID เดียวเดี๋ยวมาดู ID หลักกันนะครับ ID หลักเนี่ยผมยังไม่มีทั้งมายากลกับตัวไวซูชินะครับแต่ผมจะเปิดหาตัวมายากลก่อนนั่นเองนะครับเพราะใน โอเคนะฮะโอเคนะฮะเพราะในคลิปนี้นะครับเนื้อโอเคนะฮะเพราะในคลิปนี้นะครับเราจะโฟกัสไปที่ตัวตู้มายากลนะครับว่าออกจริงหรือเปล่านะครับทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่ามีจริงนะครับแต่มันก็มี rate ในการออกนะครับออกมา1 ID ละนะครับเป็น ID ที่4 ID 1นั่นเองนะครับที่มี บราวยมทูต9ดาว max นะฮะเดี๋ยวมาดู ID หลักกันนะฮะว่าจะออกไหม บราวนำน้ำไม่ใช่บราวมายากลนะฮะโอ้โหไดโนเสาร์โคนี่ อัศวินชั้นสูงมูล แชมเปี้ยนโอ้โห อัศวินชั้นสูงมูลทำไมมันออกซ้ำๆวะ ผู้บัญชาการมูล โอ้โหนะครับได้แต่ตัวละครซ้ำๆนะฮะก็เรียกได้ว่า เฮ้ยมันก็มีตัวละครออกนะครับก็จะมีตัวดีๆใช้งานได้อยู่เหมือนกันนะฮะอย่างพวกมูลดุริยางค์นะครับบอสจระเข้อย่างเนี้ยก็มีออกให้เรามาได้เห็นนะครับตัวละครพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะตู้10 ปีเนี่ยในรอบเนี่ยที่เขาทำมาให้ทุกคนเปิดเนี่ยผมว่าเขาก็มีการให้ rate ปล่อยตัวง่ายนะอย่างมูลดุริยางค์ก็ใช้งานได้นะครับบอสจระเข้ก็ใช้งานได้ก็ออกบ่อยเหมือนกันนะฮะแต่ที่ผมเห็นเลยอ่ะตัวละครออกซ้ำค่อนข้างบ่อยนะครับ6+1อ่ะผมไม่รู้ว่าตัวละครมันเยอะหรือน้อยนะแต่แบบคาวบอย3ตัวอย่างเงี้ย มูลเนี่ย ID ล่าสุดที่ผมเปิดอ่ะมูลผู้บัญชาการติดกัน2ตัว นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวซ้ำๆหน้าเดิมๆซ้ำๆที่เราเห็นกันเลยนะครับแบบโคนี่ต้นแคคตัสมูลบัญชาการนะฮะค่อนข้างมีตัวซ้ำค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะเป็นเรื่อง rate อะไรนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ